จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราขอแนะนำการคำนวณหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 63 นะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าหลักสิบล่างของเรานะคะ ในวันนี้คำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างของเรานะคะ ขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักหน่วยบนนะคะ บวกหลัก10ขั้นที่4บวก1บวก4บวก1นะคะ การคำนวณสูตรนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าหลักสิบล่างของเราในงวดวันที่ 16 นี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ เลข 7 7บวก7 14 14บวกอีก1นะคะ 15 15 ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก4ได้9 9บวก1นะคะ ได้10ได้เลข0สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะ ออก 94 การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะ เลข5เลข9และเลข0ผลออก 94 เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตร รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ออก 94 สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนเลข3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5ได้เลขเด่น5 5บวก4ได้9 9บวก1ได้10ได้เลข0สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะ ออก 98 การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะ เลข5เลข9และเลข0ผลออก 98 เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตร รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ออก 98 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนเลข8 8บวก8 16 16บวก1 17 17ได้เลขเด่น7 7บวก4นะคะ ได้11ได้เลข1 1บวก1ได้2สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะ ออก 77 การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้เลข7เลข1และเลข2ผลออก 77 เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตร รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก7เบิ้ล สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนเลข6 6บวก0ก็ได้6 6บวก1นะคะได้7ได้เลขเด่น7 7บวก4ได้11ได้เลข1 1บวก1ได้2สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก2 2การคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้เลข7เลข1และเลข2ผลออก2 2เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก2 2เรามารับชมกันต่อนะคะหลักหน่วยบนได้5 5บวก6 11 11บวก1 12ได้เลขเด่น2 2บวก4นะคะได้6 6บวก1ได้7สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก2 4การคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข6และเลข7ผลออก2 4เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก2 4เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนเลข7 7บวก8 15 15บวก1 16 16ได้เลขเด่น6 6บวก4นะคะได้10ได้เลข0 0บวก1ได้1สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก6 4การคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข0และเลข1ผลออก6 4เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก6 4เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนเลข7 7บวก6 13 13บวก1 14 14ได้เลขเด่น4 4บวก4นะคะได้8 8บวก1ได้9สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก8 3การคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข8และเลข9ผลออก8 3เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก8 3 8 3นี้นะคะคืองวดวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16นะคะ16กรกฎาคมพศ63สูตรคำนวณในวันนี้หลัก10ล่างนะคะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยบนนะคะเลข8 8บวก9 17 17บวก1 18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก4นะคะได้12ได้เลข2 2บวก1ได้3สำหรับผลออกนะคะเรารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณ หลักสิบล่างนะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างของเราในวันนี้นะคะการคำนวณของเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข8เลข2และเลข3นะคะเลข8เลข2และเลข3นะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าสูตรคำนวณของเราในงวดวันที่16กรกฎาคมนี้จะผ่านหรือไม่นะคะสำหรับงวดนี้ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ